Self-talk พูดกับตัวเองทุกวัน เพื่อความสุข และความสำเร็จในชีวิต ฉันมีความสุขกับตัวเองทุกวัน ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะนำพาชีวิตของฉัน และในตัวฉันนำไปสู่สิ่งที่ดีและโอกาสที่ดี ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเลือกที่จะประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันเลือกรับแต่สิ่งดีๆในชีวิตเท่านั้น เพราะฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพดี ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันยอดเยี่ยม ร่างกายของฉันแข็งแรง ทุกอวัยวะในร่างกายของฉันทำงานอย่างเป็นระบบและสมดุลกัน ฉันมีอารมณ์ที่มีความสุขและสนุกสนาน ฉันโชคดีที่สุดที่ได้รับโอกาสดีๆในทุกๆวัน ตามที่ใจฉันปรารถนา ฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทุกๆวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันเป็นคนที่มีความตั้งใจมากมายกับสิ่งที่ฉันเรียนรู้ทุกอย่าง ฉันเปิดรับความรัก และการงานที่ดี ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉันในทุกๆวัน ฉันสามารถทำให้ปัญหาใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กได้ และฉันประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ฉันทำ ฉันเปิดรับรายได้ในทุกช่องทาง ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักความรักที่บริสุทธิ์ และฉันพาตัวเองเข้ามาพบกับความสุข ความสำเร็จ และการมีอิสรภาพทางเวลา การมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันสร้างความสำเร็จทางด้านการเงินในชีวิตของฉัน ฉันเนรมิตชีวิตของฉันเอง และฉันสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างสบาย ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง และ เงินทองจำนวนมากมาย ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเปิดรับความสุข ฉันเปิดรับการงานที่ดี ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ชีวิตของฉันมีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่สุด ฉันชื่นชมคนรวยและคนประสบความสำเร็จ เพราะฉันรู้ดีว่าเงินเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของฉัน นั่นคืออิสรภาพที่ดี และคนสำเร็จเป็นต้นแบบของฉัน ชีวิตของฉันคืออิสรภาพที่ดีที่สุด ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ฉันร่ำรวยจากการทำในสิ่งที่ฉันรัก เพราะฉันเป็นนายของตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย เพราะฉันสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของผู้คน เพราะฉันเป็นผู้ให้และก็เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกขอบคุณเงินทองที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ และฉันกำลังจะเดินทางไปสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จ ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่ฉันมีทักษะและความสามารถที่คู่ควรในการหาเงินมหาศาลของฉัน ฉันเป็นคนที่บริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันหาเงินเก่งและเก็บเงินเก่ง ฉันมีความสุขที่ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันยอดเยี่ยม จิตวิญญาณของฉันสงบสุข ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างตามที่ใจต้องการ ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี ความสำเร็จของฉัน ฉันได้รับการเงินจากการแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน ฉันเชื่อว่าฉันเป็นอัจฉริยะของโลก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เพื่อส่งฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันออกแบบชีวิตของตัวฉันเอง ฉันออกแบบความร่ำรวยด้วยตัวของฉันเอง ฉันทำงานทุกอย่างที่ฉันต้องการ และฉันก็เลือกทำงานที่ฉันรักเท่านั้น ธุรกิจของฉันคือการบริหารและการลงทุนทำให้ฉันได้มีรายได้แบบ Passive Income ฉันเลือกความเชื่อที่สนับสนุนความสำเร็จทางด้านการเงินของฉัน ฉันรู้สึกและขอบคุณบริการและสินค้าของฉัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันเสกสร้างเนรมิตยอดเงินที่ฉันต้องการได้ตลอดเวลา ฉันมีความสามารถในการหาเงินเก่ง ฉันมีความสามารถในการรักษา การเงินได้ทุกๆช่องทาง ฉันโชคดีที่สุด เพราะฉันเป็นคนเก่ง ฉันรักตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวฉัน และฉันก็รักงานที่ฉันทำ ฉันมีความสุขกับงานที่ฉันทำในทุกๆวัน ฉันเป็นคนพูดเก่ง มีอัจฉริยะ และมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันโชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเสมอ ฉันมีเสน่ห์และเป็นที่รักของทุกคน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตมากมาย ฉันให้อภัยตัวเอง และให้อภัยผู้อื่น ชีวิตของฉันมีพลังไร้ขีดจำกัด ฉันคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในทุกๆวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นและความสุข ฉันยอมรับในแบบที่ฉันต้องการ และในแบบที่ฉันเชื่อมั่นในโอกาสดีๆ ที่จักรวาลส่งมาให้กับฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นคนใจเย็นและอารมณ์ดี ฉันเป็นคนกล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนที่ชาญฉลาดและเก่งมากที่สุด ฉันศรัทธาในตัวฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันรักตัวเอง และฉันให้เกียรติตัวเอง สามารถสร้างเงินมหาศาลให้กับชีวิตของฉันได้แบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่ฉันมีความสุขกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตในทุกๆวัน ฉันเปิดรับโอกาสและรายได้ที่เข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันมีความสุขกับตัวเองทุกวัน ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะนำพาชีวิตของฉัน และในตัวฉันนำไปสู่สิ่งที่ดีและโอกาสที่ดี ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเลือกที่จะประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันเลือกรับแต่สิ่งดีๆในชีวิตเท่านั้น เพราะฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพดี ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันยอดเยี่ยม ร่างกายของฉันแข็งแรง ทุกอวัยวะในร่างกายของฉัน ทำงานอย่างเป็นระบบและสมดุลกัน ฉันมีอารมณ์ที่มีความสุขและสนุกสนาน ฉันโชคดีที่สุดที่ได้รับโอกาสดีๆในทุกๆวัน ตามที่ใจฉันปรารถนา ฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทุกๆวัน ฉันเป็นสถาปนิกของชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันเป็นคนที่มีความตั้งใจมากมายกับสิ่งที่ฉันเรียนรู้ทุกอย่าง ฉันออกแบบชีวิตของฉันเอง ฉันมีความสุขสงบกับชีวิตของฉันเอง ฉันสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับฉัน อะไรตามที่ใจของฉันปรารถนา ฉันให้อภัยตัวเอง และฉันให้อภัยผู้อื่น คนที่เคยทำร้ายฉันในอดีต และปัจจุบัน ฉันเปิดรับความรัก และการงานที่ดี ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนอัจฉริยะ ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉันในทุกๆวัน ฉันสามารถทำให้ปัญหาใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กได้ และฉันประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ฉันทำ ฉันเนรมิตชีวิตของฉันเอง และฉันสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างสบาย ฉันเปิดรับความมั่งคั่งและเงินทองจำนวนมากมาย ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเปิดรับความสุข ฉันเปิดรับการงานที่ดี ฉันเปิดรับรายได้ในทุกช่องทาง ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักความรักที่บริสุทธิ์ และฉันพาตัวเองเข้ามาพบกับความสุข ความสำเร็จ และการมีอิสรภาพทางเวลา การมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันสร้างความสำเร็จทางด้านการเงินในชีวิตของฉัน ฉันสร้างจำนวนเงินตามที่ฉันต้องการและปรารถนาได้อยู่เสมอ ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ชีวิตของฉันมีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่สุด ฉันชื่นชมคนรวยและคนประสบความสำเร็จ เพราะฉันรู้ดีว่าเงินเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของฉัน นั่นคืออิสรภาพที่ดี และคนสำเร็จเป็นต้นแบบของฉัน ชีวิตของฉันคืออิสรภาพที่ดีที่สุด ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ฉันร่ำรวยจากการทำในสิ่งที่ฉันรัก เพราะฉันเป็นนายของตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย เพราะฉันสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของผู้คน เพราะฉันเป็นผู้ให้และก็เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกขอบคุณเงินทองที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ และฉันกำลังจะเดินทาง ไปสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จ ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่ฉันมีทักษะและความสามารถที่คู่ควรในการหาเงินมหาศาลของฉัน ฉันเป็นคนที่บริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันหาเงินเก่งและเก็บเงินเก่ง ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี ความสำเร็จของฉัน ฉันได้รับการเงินจากการแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด และฉันก็เป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันทำงานทุกอย่างที่ฉันต้องการ และฉันก็เลือกทำงานที่ฉันรักเท่านั้น ธุรกิจของฉันคือการบริหารและการลงทุนทำให้ฉันได้มีรายได้แบบ Passive Income ฉันเลือกความเชื่อที่สนับสนุนความสำเร็จทางด้านการเงินของฉัน ฉันรู้สึกและขอบคุณบริการและสินค้าของฉัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันเสกสร้างเนรมิตยอดเงินที่ฉันต้องการได้ตลอดเวลา ฉันมีความสามารถในการหาเงินเก่ง ฉันมีความสามารถในการรักษาการเงินได้ทุกๆช่องทาง ฉันโชคดีที่สุด เพราะฉันเป็นคนเก่ง ฉันรักตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวฉัน และฉันก็รักงานที่ฉันทำ ฉันมีความสุขกับงานที่ฉันทำในทุกๆวัน ฉันเป็นคนพูดเก่ง มีอัจฉริยะ และมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันโชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเสมอ ฉันมีเสน่ห์และเป็นที่รักของทุกคน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตมากมาย มีความสุขในจิตใจของฉันและตัวเองมากที่สุด ฉันมีความสุขที่ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันยอดเยี่ยม จิตวิญญาณของฉันสงบสุข ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างตามที่ใจต้องการ ฉันเชื่อว่าฉันเป็นอัจฉริยะของโลก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เพื่อส่งฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันออกแบบชีวิตของตัวฉันเอง ฉันออกแบบความร่ำรวยด้วยตัวของฉันเอง ฉันให้อภัยตัวเอง และให้อภัยผู้อื่น ชีวิตของฉันมีพลังไร้ขีดจำกัด ฉันคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในทุกๆวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นและความสุข ฉันยอมรับในแบบที่ฉันต้องการ และในแบบที่ฉันเชื่อมั่นในโอกาสดีๆที่จักรวาลส่งมาให้กับฉันในทุกๆวัน ฉันเป็นคนใจเย็นและอารมณ์ดี ฉันเป็นคนกล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนที่ชาญฉลาดและเก่งมากที่สุด ฉันศรัทธาในตัวฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันรักตัวเอง และฉันให้เกียรติตัวเอง สามารถสร้างเงินมหาศาลให้กับชีวิตของฉันได้แบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ที่ฉันมีความสุขกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตในทุกๆวัน ฉันเปิดรับโอกาสและรายได้ที่เข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ